สวัสดีค่ะ เชอรี่นุ่นค่ะ ชื่อณัฐนันท์ล้วนรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านุ่นค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีตลอดไป <laughs> อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็น full time streamer นะคะ บ้านเกิดนะคะ จริงๆ นุ่นเกิดที่ปทุมธานีค่ะ แต่ว่าที่อยู่ปัจจุบัน ปัจจุบัน อุ๊ย ตอนนี้ก็กลับมาปทุมแล้วนี่หว่า ต้องบอกว่านุ่นอะเกิดปทุมธานีใช่ไหม แล้วพอประมาณยังจำความไม่ได้เลย ยังไม่ทันเข้าเรียน นุ่นก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพ ตอนนั้นอยู่รามอินทราค่ะ แล้วก็อยู่ยาวเลยจนกระทั่งประมาณป หก แล้วก็ย้ายกลับมาที่โซนรังสิตเนี่ยค่ะ อยู่แถวรังสิตก็เรียกได้ว่ารังสิตเนียน <laughs> เป็นชาวรังสิตเต็มตัวค่ะ กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปโอค่ะ เขาบอกว่าลักษณะของคนกรุ๊ปโอค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่คิดว่าตัวเองลักษณะนิสัยตัวเองเป็นคนง่ายๆนะคะ อะไรก็ได้ คนใกล้ตัวน่าจะรู้ว่าแบบว่า เฮ้ย อะไรก็ได้ วันนี้กินอะไร อะไรก็ได้ ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นนิสัยไม่ดีก็ได้ แต่แต่ก็อะไรก็ได้สบายๆ เป็นคน friendly ค่ะ คือถ้าไม่รู้จักกันเนี่ย จะรู้เลยว่านุ่นเป็นคนขี้อาย นุ่นอาจจะดูพูดเก่งแต่จริงๆนุ่นเป็นคนขี้อายมากค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง แต่พอได้สนิทปุ๊บ จริงๆนุ่นว่านุ่นเป็นคนน่ารักนะ นี่ถ้าได้รู้จักก็เดี๋ยวรักเลย นุ่นเกิดมาเพื่อจะเป็นเกมเมอร์ค่ะ ต้องบอกว่านุ่นเล่นเกมครั้งแรก PlayStation วัน แล้วนุ่นค่อนข้างหลงรักเครื่องเกม PlayStation มาก นุ่นเล่นเกมแรกที่แบบติดเลยนะคะ ชื่อเกมว่า Final Fantasy Tactics ค่ะ The War of Lion มันเป็น Final ภาคหนึ่งแหละที่แบบว่านุ่นคลั่งรักมาก เป็นแบบครั้งแรกค่ะที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราเกิดมาเพื่อเล่นเกม <laughs> อะไรประมาณนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนการเปิดช่องคุยกับคนดูอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนไลฟ์สดนะคะ เรียกว่า วี เจ ทีเนี้ยเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็แนะนำมาว่า เฮ้ย ไม่ลองเปิด live stream ล่ะ อะไรเงี้ย เพราะว่านุ่นน่ะก็มีคนดูมีคนตามอยู่แล้ว นุ่นก็เลยแบบเออไปศึกษาอัปเกรดคอมพิวเตอร์ปุ๊บ แล้วก็เออลองเริ่ม stream แรกๆก็แบบอุ๊ยรู้สึกแปลกใหม่อ่ะ แบบว่าปกติเราไลฟ์คุยพอเล่นเกมก็สรุปพูดมากเหมือนเดิม <laughs> นึกว่าเล่นเกมแล้วแบบมันจะคุยไม่ได้แต่มันก็ได้ค่ะ ก็นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เออได้มาลองไลฟ์ Twitch แล้วก็รู้สึกเอ้ยชื่นชอบนะ เป็นอะไรแปลกใหม่เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ นุ่นชอบเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็แนว Simulator ค่ะ นุ่นน่ะเป็นคนชอบเล่นเกมมากใช่ไหมคะ แล้วช่วงนั้นนุ่นเล่นเกมหนึ่งในช่วงมัธยมจนถึงมหาลัยเลยคือเกม Dragon Nest และนุ่นน่ะก็ตั้งชื่อตัวละครที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเชอรี่ แบบตอนนั้นมันเหมือนคิดอะไรไม่ออกเราก็ตั้งเชอรี่สีสมรเหมือนเราก็ตั้งเล่นๆ แต่พอเราเล่นตัวละครตัวต่อไปที่เราแบบเฮ้ยอยากเพิ่มตัวละครอยากเล่นอาชีพอื่น ถ้าเราไม่มีคำว่าเชอรี่เนี่ยไม่มีใครจำเราได้เลยเราไปทักเฮ้ยเพื่อนคนก็แบบใครอะใครอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีคำว่าเชอรี่แต่ทีเนี้ยพอนานวันไปมันเป็นเชอรี่ตลอดเลยเราก็แบบแต่เราก็ชื่อนุ่นว่ะเราอยากเราอยากให้มีชื่อเราอะแต่มันก็คนติดเรียกเชอรี่ไปแล้วก็เลยตั้งเป็นเชอรี่นุ่นอ่าเรื่องเป็นแอนิเมชันนะคะจากทางดิสนีย์พิกซ่าชื่อเรื่องว่า Soul นะคะใช่คือถ้าใครชอบ Inside Out อะค่ะมันก็จะเป็นแนวเดียวกับ Inside Out ซึ่ง Soul เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับวิญญาณที่จะต้องไปเกิดแต่ว่าก่อนที่จะไปเกิดได้เนี่ยต้องค้นหาว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจอะไรรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์จริงๆถ้าเทียบกับเรื่องอื่นอาจจะไม่ได้แบบสนุกว้าวแต่ว่านุ่นรู้สึกว่ามันให้ข้อคิดให้แรงบันดาลใจใช้ชีวิตที่แบบเราดูแล้วคือก่อนนุ่นไปดูนุ่นรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้แบบไม่มีแรงบันดาลใจหมดไฟแล้วก็ไปดูด้วยความแค่ชอบดิสนีย์ค่ะแต่พอไปดูแล้วแบบเหมือนมันได้ข้อคิดอะไรสักอย่างดูแล้วอิ่มเอมใจบวกกับดิสนีย์มันภาพค่อนข้างน่ารักอยู่แล้วนะก็เลยแบบว่าชื่นชอบก็อยากแนะนำค่ะเผื่อใครแบบว่าอยากลองไปดูถ้าใครชอบ Inside Out เนี่ยต้องชอบโซแน่นอนคือก่อนหน้านี้ก่อนเราเข้ามา plm อะค่ะเราอะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเขามี character แบบว้าวชอบชิวยอคนไม่รู้แน่นอนอันนี้ทุกคนจะไม่รู้แน่นอนว่าเราพูดถึงใครนะคะซึ่งเราแบบว่าอุ้ยถ้าเราต้องรู้จักนี่เราทำตัวไงว่าแบบกลัวกลัวค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้เข้าหาเขายังไงแต่พอได้รู้จักเฮ้ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบที่แบบว้าวแต่จริงๆอ่ะเขาเหมือนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะเป็น character ประจำตัวเขาโวยวายไปงั้นตอนแรกเขาดูแบบเหมือนดุเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราหน้าดุด้วยอะแต่ก็แบบ character เขาแบบแวดแวดเขาแบบจะเป็นยังไงวะแต่พอได้รู้จักอะเขาก็เป็นคนแบบเฮฮาอยากให้เพื่อนขำขันเออได้รู้จักแต่ตอน first แรกเราแบบไม่กล้าคุยอะไรเงี้ยถ้าแต่งตัวไปกับเพื่อนจะแต่งสบายๆค่ะก็คือทะมัดทะแมงใส่กางเกงยีนใส่เสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยค่ะคือแต่งให้มันสบายที่สุดเพราะว่าเราไปกับเพื่อนแต่ก็มีกรณีที่แบบเราไปคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะนุ่นเป็นคนที่ชอบเที่ยวอย่างที่ทุกคนเห็นชอบไปนู่นไปนี่นุ่นเป็นคนที่แต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ที่ไปแต่ไปเพื่อนก็จะเน้นความทะมัดทะแมงค่ะเพราะว่าเราต้องเป็นเป็นตากล้องให้เพื่อนแชะแชะแชะนะคะเป็นสายชอบถ่ายรูปให้เพื่อนค่ะฝึกมาเพื่อถ่ายรูปให้กับสาวๆและหนุ่มๆไปด้วยกันได้นะแบบออกเดทนุ่นถือคตินะนุ่นชอบสอนคนอื่นเคยแบบว่ามี เพื่อนมาปรึกษาน้องมาปรึกษาว่าเฮ้ยเราไปเอาเดทเราแต่งตัวไงดีนุ่นจะให้คติว่าเราอย่าแต่งที่เราคิดว่าสวยที่สุดเราแต่งที่คิดว่าเรามั่นใจที่สุดค่ะก็คือเราแต่งชุดที่เราเคยแต่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดูดีอ่ะนั่นคือชุดออกเดทของนุ่นค่ะถ้าเป็นนุ่นก็คงจะเป็นชุดเดทยาวอะไรเงี้ยแบบดูมีความเรียบร้อยแต่ก็ดูลึกลับน่าค้นหาความฝันในวัยเด็กอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนค่ะชอบอ่านมังงะมากชอบการ์ตูนชอบดูการ์ตูนมากก็เลยใฝ่ฝันว่าฉันจะเป็นนักเขียนการ์ตูนสมัยก่อนมันจะมีขายหัวเราะมหาสนุกเราก็แบบมีเยอะมากที่บ้านนี่คือการ์ตูนเยอะมากดีนะปวกยังไม่กินแล้วทีนี้นุ่นก็เลยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนค่ะความฝันปัจจุบันนะคะนุ่นก็คิดว่าอยากมีเงินใช้เท่าไหร่ก็ได้ไม่มีวันหมดนะคะอยากให้แม่สบายใจอยากให้แม่ไม่ห่วงเราแบบดูแลตัวเองได้แล้วเราก็มีเงินใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดจะไปเที่ยวรอบโลกก็จะกินอาหารรอบโลกเลย <laughs> คือมีช่วงหนึ่งที่นุ่นแบบมีแบบเป็นคนอ้วนแล้วแบบว่านุ่นโดนบูลลี่โดยที่เขาไม่ได้สนว่านุ่นเป็นใครเขาไม่ได้มารู้จักนุ่นอะไรเลยแล้วนุ่นตอนนั้นนุ่นก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยหรือว่าเราเลิกทำดีอะไรเงี้ยตอนนั้นมันครั้งแรกค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบยังทำตัวไม่ถูกแต่พอผ่านจุดนั้นแล้วก็แบบเหมือนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เลยรู้สึกว่าพอผ่านตรงนั้นมามันได้เจอกับคนที่ติดตามเราในรูปแบบที่ชอบเราจริงๆประทับใจทุกครั้งที่มีคนบอกว่าติดตามนุ่นชอบนุ่นจริงๆนะคะแล้วนุ่นก็เรื่องพวกนั้นนุ่นเลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาของนุ่นเป็นปัญหาของคนที่เขาไม่ได้ตามเราจริงๆต่างหากค่ะแล้วก็นั่นแหละก็เป็นอะไรที่ประทับใจแต่มันอาจจะกว้างไปนิดนึงก็คือประทับใจที่แบบมีคนชอบที่เราเป็นเราจริงๆอ่าใช่ค่ะบวกแม่งเลยบวกแม่งเลย
โฟกัสพลังบวกนะ <laughs>
เป็นคนค่อนข้างเลิ่กลั่กแบบว่า <laughs> คือเมื่อก่อนจะมีคำพูดติดติดปากแล้วถ้าใครเคยดูในช่องมันจะมีสติกเกอร์คำว่าเลิ่กลั่ก
อืม
นะคะก็คือเป็นคนค่อนข้างเลิ่กลั่กแบบว่าแบบว่าบางทีก็ไม่เป็นธรรมชาติบางทีก็ <gasps> พิรุธเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนเลิ่กลั่ก
แล้วถ้านึกถึงตัวละครที่แบบจะเป็นมาสคอตหรือไอคอนแทนเชอรี่นุ่นล่ะ
อาจจะเป็นโคนันมั้งคะ
อ่า
เพราะว่าอาจจะเป็นยอดนักสืบเออไม่ใช่ยอดนักสืบค่ะ <laughs> เป็นยอดนักสืบแบบว่าแบบว่าเพื่อนเคยเรียกว่าเป็นเออนี่นุ่นหรือทะเบียนราษฎร์ดูเป็นคนรอบรู้รู้ไปหมดเลยทุกเรื่องนะคะเป็นเป็ดแล้วเป็นคนรอบรู้ค่ะ มอง ตา
อ่า
<laughs> อ่ามองผู้ชายส่วนไหนก่อนเอาเอาแบบสาระก็ นุ่นชอบสายตานุ่นจะโฟกัสคนดูดีค่ะ
อืม
คนดูดีที่นี้คือไม่ใช่คนหล่อหรืออะไรเป็นคนที่เหมือนบุคลิกดีค่ะอาจจะเป็นการแต่งตัวอาจจะเป็นทรงผมอะไรเงี้ยเหมือนตาจะมองก่อนว่าอุ๊ยคนนี้ดูดีจังเหมือนมันจะหันไปเองค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มองคนหล่อเรามองคนดูดีค่ะ ชอบคนบุคลิกดี
สมั
ชอบคนอวบชอบคนอ้วนรู้สึกว่ามันน่ากอดดูอบอุ่น <laughs> อันนี้เป็นสเปคส่วนตัวนะคะเอเชียกับยุโรปชอบเอเชียค่ะ
อ่า
อ่าแต่ไม่ชอบไม่ชอบแนวหนุ่มตี๋ชอบเอเชีย
อืม
แล้วก็ชอบผู้ชายดัดฟัน
อืม
นะคะแต่ว่าสเปคเนี่ยมีไว้แค่ชอบนะคะคนที่ใช่ยังไงก็ใช่ค่ะ
<laughs> นิสัยล่ะครับ
<laughs> นิสัยอะค่ะเราก็ชอบคนที่แบบ เอาใจใส่ชอบคนนิสัยดีมันเป็นเรื่องทั่วไปเลยแต่ว่านุ่นเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์มันต้องเริ่มต้นด้วยความจริงใจก็คือการไม่โกหกกันนุ่นก็ ชอบคนที่แบบว่าเปิดเผยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกเลย ประมาณนั้นค่ะคือแบบว่า ไม่มีโปรโมชั่นน่ะไม่ชอบคนมีโปรโมชั่นว่าแบบอุ๊ยอยากจะเข้ามาเรามาในรูปแบบดีมากๆเลยแต่พอเวลาผ่านไปค่อยเผยตัวตนอะไรเงี้ยค่ะ อ่า
ชอบผู้ชายเล่นเกมไหมครับ
จริงๆนุ่นเป็นคนชอบเล่นเกมนะ
อืมอืม
ผู้ชายเล่นเกมก็ก็ดีค่ะอยากมีเพื่อนเล่นเกมแต่ว่า จริงๆแล้วชอบคนมีเวลาให้มากกว่าคนเล่นเกมอ่า
อ่า
แต่ก็มีเพื่อนเล่นเกมก็สนุกค่ะชอบค่ะชอบ อยากไปญี่ปุ่น
ครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วไปกับทัวร์แล้วยังไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์คือ
อืม
ความใฝ่ฝันวัยเด็กคืออยากไปดิสนีย์แลนด์กับยูนิเวอร์แซลซึ่งเราไปยูนิเวอร์แซลที่สิงคโปร์แล้วเรายังไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นก็เลยอยากกลับไปอีกค่ะไปสานฝันวัยเด็กอยากไปเจอเจ้าหญิง
แล้วที่ที่ยังไม่เคยไปล่ะครับ
ยังไม่เคยไปและอยากไปอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เพราะ
สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่านุ่นเป็นคนที่รู้สึกว่าบ้านเมืองสวิตเซอร์แลนด์ดูสะอาดและสวยชอบทุ่งหญ้าชอบท้องฟ้าชอบภูเขา นะก็เลยอยากไปเห็นสักครั้งค่ะ
อืม
อยากย้ายไปที่ไหนก็ได้ที่มีทะเลค่ะ
อืม
ชอบทะเลเป็นคนที่ไม่เคยเบื่อเลยนะตั้งแต่เด็กยันโตคือแบบชอบไปทะเลมากๆโดยเฉพาะทะเลภาคใต้มันแบบมันสวยเป็นคนที่ไม่เคยเบื่อเวลาที่เราไปเหยียบทรายหรือว่าเล่นน้ำทะเลค่ะเนี่ยชอบชอบ การที่เราได้เกิดมาเป็นของขวัญไหมตอบเหมือนคนแก่เลย การที่เราได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่เขาแบบว่าพร้อมจะ support เราอะ นุ่นรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่า นุ่นมีคุณแม่เป็นไอดอลที่แบบว่าคอยดูแลแล้วก็เขาคอย support ความฝันเนาะดูแลเรามา บ้านนุ่นแบบว่าอบอุ่น เพราะว่าแบบนุ่นมีแม่ที่เป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแม่ แล้วก็คนที่ปรึกษาค่ะแล้วเขาก็คอย support ความฝันนุ่นมาตั้งแต่เด็กเลย ค่ะนุ่นถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดละกันในชีวิต คือในสายตาเพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่มองมาจะมองว่านุ่นเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
ครับ
เป็นคน friendly นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนุ่นน่ะก็เป็นคน friendly จริงๆแหละ แต่ว่านุ่นน่ะมีเพื่อนสนิทค่อนข้างน้อยค่ะ
ครับ
นุ่นประทับใจเพื่อนคนนี้เอ่อประทับใจเกณฑ์นะคะชื่อเพื่อนนุ่นนะคะ ประทับใจเพราะว่านุ่นเคย ทะเลาะกับคุณแม่ นะคะ ก็เป็นเรื่องความไม่เข้าใจ และนุ่นน่ะพยายามหาเหตุผล พยายามแก้ไขด้วยการกระทำต่างๆ ที่ทะเลาะกับแม่
ครับ
แล้วตอนนั้นนุ่นก็ไม่คิดนุ่นไม่คิดจะไปปรึกษาใคร แต่นุ่นเลือกไปปรึกษาเพื่อนคนนี้ แต่เพื่อนคนนี้เขาให้คำตอบนุ่นอย่างหนึ่งว่า เขาตอบนุ่นแค่ว่าปกติเวลากินข้าวตื่นมาตอนเช้าจะกินข้าวอ่ะใครเป็นคนถามว่ากินข้าวหรือยัง นุ่นก็บอกว่าแม่
อืม
บอกว่าก็ลองเปลี่ยนดูสิตื่นเช้ามาแล้วเป็นคนถามเองว่าแม่กินข้าวหรือยัง เฮ้ยนุ่นรู้สึกว่ามันเรียบง่ายแต่มันให้คำตอบนุ่นได้จริงๆนุ่นก็เลยค่อนข้างประทับใจประโยคนี้มากทุกวันนี้นุ่นยังเก็บประโยคนี้ไว้อยู่เลยค่ะ <laughs> อุ้ยซึ้งเปิดบอกทีแรกเลย <laughs> เรื่องนี้ค่ะ โอ้โหอยากตื่นมาแล้วมีในบัญชีสักสิบล้านร้อยล้านเอาแบบไม่ต้องทำงานอยากตื่นมาแล้วแบบ โอ๊ยวันนี้เครียดจังใช้เงินยังไงให้หมดดีอยากแบบโอ๊ยวันนี้ร้อนจังขอขอแบงค์พันมาเช็ดเหงื่อหน่อย <laughs>
โอเคครับก็จบไปแล้ว Fact About Cherrynoonz เป็นไงบ้างครับ
โอ้ย เนี่ยโอ้ยก็รู้สึกก็ไม่ได้เจาะลึกมากแต่มันก็จะเป็นอะไรที่คนดูน่าจะได้รู้จักมุมนุ่นมากขึ้นนะคะก็แบบได้รู้แต่ส่วนตัวจริงๆก็มีอีกหลายอย่างเลยนะที่อยากแบบว่าให้คนมารู้จักนุ่นมากขึ้นแต่นี่ก็เป็นเบื้องต้นไปก่อนละกันเดี๋ยวได้รู้จักกันมากขึ้นแน่นอนค่ะค่ะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะนุ่นก็จะเริ่มมีคอนเทนต์นะคะถ่ายรายการค่ะเปิดกรุของสะสมของนุ่นนะคะก็เรียกได้ว่าก็ฝากติดตามด้วยเพราะเดี๋ยวนุ่นตั้งใจทำมากอย่างที่ทุกคนรู้ว่านุ่นแบบชอบสะสมนุ่นนี่นั่นนุ่นก็จะมาอวดเลยค่ะอวดให้ทุกคนดูเลยรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามนุ่นด้วยนะคะนุ่น live stream ทุกวันค่ะเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองค่ะดึกไปนิดนึงกลางวันอาจจะมาบ้างนะคะ ในทางทวิตทีวีค่ะช่องเชอรี่นุ่นเติม Z X X X ค่ะเดี๋ยวขึ้น insert ให้เดี๋ยวพิมพ์ไม่ถูก นี่นี่นี่ขึ้นนี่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 นะคะแล้วก็ทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือว่า TikTok นะคะก็เป็นเชอรี่นุ่นเติม Z ค่ะ นี่มีแค่ชื่อทวิตที่เติม XXX ค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากติดตาม Purple Mood eSport ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เจอกันนะ